สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกห้า เนาะ ตัวเด่นก็คือ หก กับ แปด ตัวรองก็คือ ศูนย์ กับ สี่ นะคะ ก็ หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกแปด หกเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดหก ศูนย์ก็ ศูนย์ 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 สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ หก สี่ แปด สามตัวก็ หกแปดศูนย์ สามแปดศูนย์ สามหก หกแปดศูนย์ สี่หกแปด แล้วก็ หกแปดสอง จับคู่กันก็จับตรงนี้นี่ หกสี่สี่หก หกแปดแปดหก หกศูนย์ศูนย์หก ศูนย์แปดแปดศูนย์ แปดสี่สี่แปด เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปลาวสามัคคี วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ สี่ กับ แปด ตัวรองก็คือ ห้า กับ เจ็ด ก็ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่แปด สี่เก้า แปดศูนย์ แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า ห้าก็ ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า สามตัวก็ แปดสี่หก แปดหกสาม สามสี่หก สี่แปดห้า แล้วก็ หนึ่งสี่แปด เนาะ จับคู่ก็ สี่แปด แปดสี่ สี่เจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ห้าเจ็ด เจ็ดแปด แปดเจ็ด เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เอาสี่ตัวนี้ไปซื้อลาว วี ไอ พี ด้วยเด้อนี่ เลขมันออกเวลาใกล้เคียงกันเนาะ ก็เอาสี่ตัวนี้ลงมา เมื่อคืนกว่าจะออกได้ โอ้โห เลยเวลาเป็นสิบเลยเลยป้าย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ จับคู่ซื้อเอาเนาะ มันถึงไม่เปลืองเงินเยอะนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ